เฮ้ยนี่ยูนิคอร์นของฉัน ไม่นี่ของฉัน เอ้ยเอามันนี่นะ ฮะฉันได้หัวล่ะ แต่ฉันได้ก้นเนี่ยนะ เขาเป็นของฉัน ฉันไม่คิดว่างั้นนะ นี่แฟนฉันอย่า เอ้ยพอใจกันหรือยัง นี่คือปัญหาของวัยรุ่นกับปัญหาของเด็กสำหรับคุณ เราตื่นแล้วก็พร้อมที่จะไปเรียนแล้วพร้อมร้องเพลง ABC กันหรือยังนี่อะไร A เก่งมากแล้วตัวนี้ล่ะ B เยี่ยมมากแล้วนี่ล่ะ C เยี่ยมพวกเธอเก่งมากเลยมาเรียนกันต่อเลยไหมเราจะได้อ่านแล้ว นักเรียนม.ปลายเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นเลย ตั้งใจฟังดีมากนักเรียน นักเรียน โอ้ไม่เอานะไปนอนที่บ้านสิแต่ไม่ใช่ในวิชาของฉัน ดูสิว่าทำรกกันขนาดไหน รู้แล้วว่าจะจัดการยังไง ต้องให้โดนแบบเดียวกันซะบ้าง หอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ท่าจะแย่แล้วตื่นเร็ว เรากำลังเรียนอยู่ค่ะ เริ่มเขียนแล้วค่ะ ว้าวสอนสนุกจังครับครู ฉันเรียนต่อไปไม่ไหวแล้ว ล้อกันเล่นเหรอเนี่ย โหดร้ายจริงๆ ไดอารี่ที่รักเมื่อฉันโตขึ้นฉันอยากจะเป็น ยากจังแฮะ เฮ้ยแกหยุดเลยนะ ไม่มีใครหนีคุกของฉันได้ ได้เวลาฟังเสียงหัวใจแล้ว ฟังดูดี ยารักษาโรคหวัดงั้นเหรอมาแล้วจ้า ฮู้เกือบไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ยขับรถภาษาอะไรกันเนี่ย ฉันจะเป็นอะไรก็ตามที่ต้องการ งานในฝันเหรอ ตำรวจละมั้ง รู้แล้วฉันอยากมีชื่อเสียงระดับโลก อย่างเช่น TikToker เอาล่ะแฟนๆท่าเต้นไวรัลท่าใหม่มาแล้ว ชาดา การเป็นคนรวยนี่ง่ายจริงๆ หรืออาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เฮ้ยไงลูน่าสบายดีไหมโถเอ้ยพื้นสะอาดนี่เนอะใช่ไหม เฮ้ยดูสิว่าแม่ซื้ออะไรให้ฉัน เจ๋งขอลองเล่นได้ไหมอ่ะ นี่ของฉันนะ วู้ฮู้ เอ้ยพวกเด็กแสบ เอามานะเจ้าบ้า ฮะ ไปห้องเรียนกันดีกว่า เป็นอีกวันที่น่าเบื่อ อย่างน้อยฉันก็หน้าตาดีอ่ะ นั่นแจเรตเหรอ ลูน่าน่ารักจัง ลมหายใจต้องหอมสดชื่น ฉันลุยแล้วนะ ว่าไงคนสวย ผมทรงใหม่เหรอ เธอสวยที่สุดในโรงเรียนเลย ไว้เราไปเดทกันมา ใครจะไปอยากเรียนเลขาคณิต เฮ้ยลูน่าเพื่อนหุ่นยนต์ของฉันทักทายเธอน่ะ ฮะฉันมีเพื่อนตัวน้อยให้เขาด้วยนี่ไง เดี๋ยวก่อนเอานี่ไปด้วยก็ได้ yes มาแลกกัน เดี๋ยวนะนี่มันสีชมพู ฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้ว เฮ้ยอยากมานั่งข้างฉันไหม เจ๋งไปเลย มาแบ่งกันกินขนมไหม เธอเอาสมุดฉันไปได้นะ เฮ้ยลูน่า ไม่ เราต้องคุยกัน เธอกับฉันอะไปกันไม่ได้หรอก ยังอยากเป็นเพื่อนอยู่ไหม ไว้เจอกันนะ <gasps> ทำไมเขาถึงไม่รักฉันล่ะฉันจะต้องโดดเดี่ยวตลอดไป ไม่ ทำไมเขา move on เร็วขนาดนี้นะ เขาคิดว่าเธอสวยกว่าฉันเหรอ เฮ้ย ช็อกโกแลตนี่จะช่วยซ่อมหัวใจฉันได้บ้างไหมนะ ลองก่อนแล้วกัน อร่อยจัง อย่าลืมอาหารกลางวันล่ะ ไปดีมาดีนะลูก ลูกนี่โตเร็วจริงๆ แต่ก็ยังต้องการแม่อยู่ดี ขอบคุณครับแม่ เดี๋ยวก่อน โอ้โหรักลูกนะจ๊ะ ให้แม่จุ๊บหน่อยสิ โชคดีนะจ๊ะลูกรัก เด็กๆนี่โตกันเร็วจริงๆ เป็นไงบ้าง สบายดีกันนะ วันหยุดของฉันเจ๋งสุดๆไปเลย ฮะ แม่มาเหรอ เจเรต เจเรตลูกรัก ลูกชายตัวน้อยของแม่อยู่ไหนนะ ลูกลืมอาหารเที่ยงน่ะ เด็กๆ โอ้ย แม่มาทำไมอ่ะ ก็ลูกลืมอาหารกลางวันน่ะ แม่เอามาเผื่อเพื่อนๆลูกด้วย <laughs> ลูกแง่จริงๆเลย หวังว่าจะชอบนะจ๊ะ โอ้ เกือบลืมแน่ มิสเตอร์โรรี่ โอ้โห ไดโนเสาร์ตัวโปรดของฉัน ประหลาดชะมัด ไดโนเสาร์เจ๋งจะตาย ทำผมอายเลยเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรแล้ว ถ้าแม่ว่างั้นนะ ว้าว อยากมีเล็บแบบนี้บ้างจัง มันดูอลังการมากเลยอะ ช้างนี่วาดยากจังเลย ไหนดูซิ ปากกา marker เหรอ ทำไมไม่ทำเล็บเองซะเลยล่ะ สีสันสดใสจริงๆ ฉันจะเริ่มจากสีโปรด เรียบร้อย ดูดีจริงๆ ฉันดูเหมือนวัยรุ่นเลย ช่างเหอะเนาะ ยินดีต้อนรับ นั่งก่อนจ้า วันนี้จะทำอะไรกันดี ก็ต้องตะไบเล็บก่อนอยู่แล้ว วันนี้ฉันรู้สึกร้อนแรง ขอฉันเตรียมตัวก่อนนะ คุณจะมีมือที่สวยงามในเวลาไม่นาน เกือบเสร็จแล้ว ดูเลิศสุดๆใช่ไหมล่ะ มันยังไม่ใช่อ่ะ โอเค วัยรุ่นนี้เอาใจยากจัง Yes ฉันชอบตัวอักษร ตัวอะไรต่อจากตัวดี ทางนี้หนูรู้คำตอบ นี่คำตอบอยู่ทางนี้ ขอโทษที่รบกวนนะ ลูน่า มากับครูหน่อย ไปห้องครูใหญ่เหรอ น่ากลัวจัง ฉันทำอะไรผิดเนี่ย โอ้โหหัวใจฉันเต้นแรงมากเลย โอเค มาแล้วค่ะ วิชาในงี่เง่าชะมัด หลับไปทำไปยังได้เลย ต้องหาอะไรหนุกๆทำหน่อย ช่างเหอะ แจเร็ตคำตอบล่ะ ผมเหรอ ไม่สนอะ ก้าวร้าวจริงนะ เธอมากับฉัน ก็ได้ โอเค การเป็นเด็กเนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากการเป็นวัยรุ่นใช่ไหม คุณคิดถึงอะไรมากที่สุดตอนเป็นเด็ก อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และทำให้พวกเขามีรอยยิ้มไปด้วยกัน ดูคลิปพวกนี้หรือยัง กดติดตามช่อง YouTube ของเราเพื่อให้คุณไม่พลาดความสนุก